ไก่กอและเป็นอาหารมลายูปักษ์ใต้ของไทย คำว่ากอและในภาษาไทยหมายถึงกลิ้ง ไก่กอและจึงหมายถึงการเอาไก่ไปกลิ้งบนไฟ แล้วราดน้ำกะทิปรุงรสบนเนื้อไก่นั่นเอง ไก่กอและเป็นอาหารประจำท้องถิ่นจังหวัดปัตตานี โดยเฉพาะตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นหมู่บ้านที่มีการทำไก่กอและ และมีชื่อเสียงในอำเภอโคกโพธิ์ สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชนมากกว่า หกสิบ ปี โดยมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับครอบครัวของนางสาวดารุณีมะรุ ซึ่งเป็นผู้จบหลักสูตรไก่กอและของสกรอำเภอโคกโพธิ์ ขั้นตอนการทำไก่กอและจะเริ่มจากการเตรียมไก่ แบ่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆ และล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นนำมาเสียบไม้เพื่อเตรียมย่างบนเตาถ่าน การย่างไก่จะต้องย่างให้สุก มีสีเหลืองทอง การทำน้ำแกงจะใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ ยี่สิบ นาที ส่วนผสมของน้ำแกงประกอบด้วย น้ำกะทิ เครื่องแกง น้ำตาล และเกลือ หลังจากนั้น นำไก่ที่สุกแล้ว มาราดด้วยน้ำแกงให้ชุ่ม รับประทานคู่กับข้าวเหนียวหลาม ซึ่งเป็นของที่ทานคู่กันตั้งแต่ดั้งเดิม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะครอบครัวของดารุณีเล่าว่า หลังจากที่จัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงนำไปขายที่จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลา งานเทศกาล และนิทรรศการต่างๆอาหารท้องถิ่นเป็นเอกลักษณ์ ประจักษ์ในการสร้างอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ไก่กอและ